รวมรถ สิบ รุ่นราคาถูกที่สุดในไทยมีรุ่นไหนบ้างวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับผมกันเรสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาดูรถสิบรุ่นนะฮะที่ราคาถูกที่สุดในไทยนะครับอันนี้รถมือใหม่ป้ายแดงนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับใครซื้อรถซื้อลาตอนนี้เนี่ยถือว่าโชคดีมากๆนะฮะเพราะว่ามีการปรับลดราคานะฮะมีการสู้ราคากันมาหลายรุ่นมากๆนะครับแล้ววันนี้มีแถมให้ด้วยนะฮะสำหรับบางรุ่นนะที่ปรับลดสต็อกนะฮะพามาเริ่มต้นดูจากรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกก็คือ Suzuki Celerio Suzuki Celerio นะฮะราคาเริ่มต้นณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทอันนี้คือราคาเต็มนะฮะแต่ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะครับซื้อช่วงนี้ลองไปเดินด้านหน้าโชว์รูมได้เลยนะครับอาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษของแจกของแถมนะฮะหรืออาจจะไปเจอช่วงโปรโมชั่นปรับราคาก็เป็นไปได้นะครับ Suzuki Celerio เนี่ยถือว่าเป็นรถดีราคาถูกนะฮะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ Suzuki นะฮะรถนี่อาจจะดูว่าคันเล็กแบบมากๆนะครับแต่พอเข้าไปขับไปขี่เนี่ยถือว่าขับได้นะครับเป็นไซส์คนไทยนี่นั่งสบายๆเลยนะครับถือว่าน่าสนใจรุ่นหนึ่งเลยทีมาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ Neta วี ทู Neta วี ทู นะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Neta V เนี่ยนี่คือรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถ อี วี หมายความว่ารถไฟฟ้านะฮะไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับชาร์จไฟไปได้เลยนะครับราคาเหลือ สี่แสนสองหมื่น นี่เป็นรถที่ถูกที่สุดอันดับต้นๆในไทยแน่นอนนะครับที่กันเรสซิ่งแนะนำเลยนะเพราะว่ารถเนี่ยไซส์ไม่ได้เล็กมากมายนะครับถือว่าขับสบายๆนั่งสบายๆเป็นรถแฮชแบ็กนะฮะถ้าใครที่แบบโอ้ชอบรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะออปชั่นถือว่าใส่ให้พอสมควรราคานี้ยังไงก็น่าซื้อนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ Toyota Yaris Ativ Toyota Yaris Ativ นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Yaris Ativ ถือว่าเป็นรถเก๋งเล็กนะครับที่น่าเล่นที่สุดในตลาดประเทศไทยเรารุ่นหนึ่งเลยนะครับกันเรสซิ่งแนะนำเลยนะ Yaris Ativ นะครับขนาดได้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนั่งสบายๆรูปร่างหน้าตาเนี่ยถือว่าดูดีเลยนะฮะแล้วถือว่าใส่ออปชั่นมาให้นะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับ Toyota รุ่นอื่นๆสมัยก่อนนะฮะ Yaris Ativ นี่ถือว่าใส่ให้เยอะพอสมควรนะครับคือซื้อไปนี่คุ้มค่าแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโปรโมชั่นของแจกของแถมให้มาเยอะสุดๆจริงๆสำหรับ Toyota Yaris Ativ ที่มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ บี วาย ดี Dolphin บี วาย ดี Dolphin ราคาเริ่มต้นนะฮะอยู่ที่ ห้าแสนหก หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ บี วาย ดี Dolphin นะปัจจุบันเป็นตัวผลิตไทยแล้วนะครับ ห้าแสนหกหมื่น บี วาย ดี Dolphin นี่คือรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าเรียกว่ารถ อี วี ก็ได้นะครับรถกลุ่มนี้เนี่ยไม่ต้องเติมน้ำมันแล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับชาร์จไฟไปได้เลยนะครับและเดิมทีทางด้านของ Dolphin นะด้วยสเปคด้วยรูปร่างหน้าตาด้วยขนาดเขานะฮะเปิดตัวในไทยตอนแรกก็ล่อไป เจ็ดแสน นู่นเลยนะครับแต่ตอนนี้ปรับไปปรับมาแล้วเป็นตัวผลิตไทยแล้วด้วยนะเหลือ ห้าแสนหกหมื่น โอ้ยังไงก็น่าซื้อนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้รถเก๋งเล็กนะกันเรสซิ่งแนะนำเลยนะครับว่า Dolphin เนี่ยลองขับแล้วจะชอบแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ Honda City Honda City ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่า Honda City นะปัจจุบันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวธรรมดานะเป็นตัวน้ำมันนะฮะก็ถือว่าราคาน่าสนใจนะครับแต่ว่า Honda City กันซิ่งขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับถือว่าเป็นรถที่น่าเล่นที่สุดในกลุ่มนี้รุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับเขามีสองตัวถังนะที่เป็นตัวแฮชแบ็กนะครับตัวแฮชแบ็กคือตัวห้าประตูนะครับและอีกตัวหนึ่งเป็นตัวซีดานที่เป็นสี่ประตูนะครับน่าเล่นทั้งคู่เลยนะฮะแล้วก็ปัจจุบันนะมีตัวที่เป็น อี เอช อี วี ก็คือรถไฮบริดด้วยนะครับอาจจะเพิ่มราคาขึ้นไปสักนิดสักหน่อยแต่ก็ยังถือว่าแล้วแต่เพื่อนสมาชิกชอบเลยแล้วกันนะครับราคายังถือว่าน่าสนใจอยู่นี่มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus เอ็ม จี สาม Hybrid Plus ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆสมาชิก เอ็ม จี สาม Hybrid นะฮะนี่เป็นรถไฮบริดแล้วเป็นไซส์ใหญ่ด้วยนะครับ ห้าแสนห้าหมื่น เท่านั้นสำหรับตัวเริ่มต้นตัวท็อปอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวราคานี้เป็นราคาแนะนำของเขานะครับคือ หนึ่งพัน คันแรกถ้าใครไปทันนี่กันซิ่งแนะนำเลยนะน่าสนใจจริงนะครับรถไฮบริดนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับเขาเคลมเอาไว้ที่ ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรโอ้โหถือว่าประหยัดขั้นสุดเลยนะครับแล้วทางด้านของรถ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus นะฮะของแจกของแถมเพียบเลยใครที่สนใจรถเก๋งเล็กนะครับยังไงก็ไปลองขับลองขี่ได้จะชอบแน่นอนอ่ะทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ Nissan Almera Nissan Almera นะครับถ้าดูตัวเลขตรงนี้นะฮะตัวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ว่าก็ซิ่งแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับ Nissan Almera เนี่ยเล่นประมาณสัก ห้าแสน กลางๆนะครับประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น ห้าแสนห้าหมื่น เนี่ยจะได้ตัวแบบกลางๆหน่อยนะครับออปชั่นนี่ก็มาเต็มแน่นอนนะครับทางด้านของ Nissan Almera เนี่ยถือว่าเป็นรถขนาดใหญ่นะครับขนาดคล้ายๆแบบ B segment เลยนะครับแต่ว่าเครื่องเนี่ยเป็น Eco Car นะฮะ หนึ่งพัน ซีซี ใส่เทอร์โบมาให้การขับการขี่นี่ต้องบอกว่าปูดป้าน่าดูนะครับไฟก็ถือว่านั่งสบายๆสำหรับ Almera น่าเล่นมากๆนะปัจจุบันนะครับอ่ะทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับก็คือ Ora Good Cat Ora Good Cat นะฮะโอ้โหนะปัจจุบันนี้ปรับลดราคาลงมานะครับอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับโอ้โหราคานี้ต้องบอกว่าปรับลดลงมาเยอะน่าดูนะฮะเพราะ Ora Good Cat ตัวเริ่มต้นนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับและขนาดรถเนี่ยถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับแต่ว่าราคาขนาดนี้นะครับกันที่แนะนำเลยนะยังไงก็ต้องไปลองขับลองขี่ให้ได้นะครับเผื่อจะโดนตาโดนใจนะครับขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ ORA Good Cat ณปัจจุบันนะครับเป็นรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จแต่ได้ราคา หกแสนสองหมื่น อย่างนี้นะครับกับรถไซส์ใหญ่ด้วยนะฮะยังไงก็น่าเล่นนะครับรูปร่างหน้าตาดิดูเท่ดูโหดอยู่แล้วนะครับลองไปลองขับได้เลยนะของแถมก็เพียบจริงๆมาดูรุ่นถัดมาเลยนะครับก็คือ Mitsubishi Mirage นะครับ Mirage เนี่ยณปัจจุบันนะครับยังมีขายอยู่นะฮะราคาเนี่ยถ้าเป็นราคาเต็มนะฮะเพื่อนๆสมาชิกครับเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสน ต้นๆนะครับแต่ว่าการซิ่งบอกงี้ละกันว่าทางด้านหน้าโชว์รูมเขาจะมีโปรโมชั่นพิเศษเยอะเลยนะฮะถ้าเพื่อนสมาชิกชอบทางด้านของ Mirage หรือว่า Attrage นะสอบถามด้านหน้าโชว์รูมเนี่ยอาจจะได้ราคาพิเศษเลยนะครับณปัจจุบันทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะก็คือ Suzuki Swift Suzuki Swift ณปัจจุบันนะครับราคาถือว่าน่าเล่นมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็นราคาเต็มนะยังไม่มีส่วนลดของแจกของแถมเนี่ยราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแต่การที่แนะนำแบบนี้นะฮะว่าทางด้านของ Suzuki ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะที่ของแจกของแถมแล้วก็โปรโมชั่นเขาเยอะแนะนำว่าสอบถามด้านหน้าโชว์รูมนะครับอาจจะได้ลดราคาถูกก็เป็นไปได้ อ่ะทีนี้มาปิดท้ายด้วยรุ่นสุดท้ายนะฮะรุ่นสุดท้ายที่อยู่ใน list วันนี้นะครับขออนุญาตพาไปดูสัก สองสาม รุ่นเลยแล้วกันนะครับเป็นรถกลุ่มที่โละสต็อกนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเริ่มต้นจาก เอ็ม จี ห้า นะฮะ เอ็ม จี ห้า ณปัจจุบันนะถ้าเป็นราคานะครับอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกไปด้านหน้าโชว์รูมนะโปรโมชั่นส่วนลดเขาจะเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับบางโชว์รูมนะอาจจะเหลือ ห้าแสน ต้นๆหรือบางโชว์รูมอาจจะเหลือ สี่แสนเก้าหมื่น ก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็มาถึงรุ่นสุดท้ายนะฮะที่มาดูวันนี้นะครับก็คือ เอ็ม จี แซด เอส อี วี นะครับณปัจจุบันนะมีการปรับโละสต็อกนะครับเพื่อนๆสมาชิกรถ อี วี นะครับเหลือ ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับราคาณปัจจุบันเหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับ เอ็ม จี แซด เอส อี วี นะครับถ้าเกิดว่าใครนะไปดูด้านหน้าโชว์รูมอาจจะยังพอเหลืออยู่นะครับสำหรับ เอ็ม จี แซด เอส ตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับนี้ก็เป็นรถราคาถูกนะครับสิบรุ่นนะครับในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับชอบรถรุ่นไหนฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับแต่วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ